สวัสดีค่ะ เด็กๆ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ค่ะ มีผู้บ่าวผู้สาวมานั่งกินหมูกระทะนำกันค่ะ ป้ารุณแอบเบิ่งอยู่สูงๆ พี้ค่ะ <laughs>
เพราะว่าป้ารุณอิ่มแล้วแม่นบ่
ป้ารุณบ่ทันอิ่ม ป้ารุณถ่า ป้ารุณรอถ่า เก็บตอนสุดท้าย
มันตกน้ำ
ช่วงนี้ก็เงียบๆ เหงาๆ เนาะค่ะ ก็พากันสั่งหมูกระทะมากิน
แม่ย่ากินหมูกระทะ
แล้วก็มีผู้บ่าวน้อย ผู้บ่าวน้อย
แกเปิดอะ เปิดในเฮียนหนูอยู่คู่เด้อ
ผู้บ่าวน้อยก็มานั่งกินนำ หน้าตาหล่อเชียว <laughs> หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อเว้นครับ
<laughs> ตั้งเนี่ยแหละค่ะ พี่น้อง คือกันบ่ หน้าเหมือนกันไหมนี่ พี่เคสกับพี่ดาว แล้วก็พี่เว้น <laughs> พอดีค่ะ ลูกชายมายามบ้านเนาะค่ะ ป้ารุณก็เลยไปรับมาเล่นนำเนาะค่ะ มากินข้าวแลงนำกันค่ะ ผู้ใหญ่กว่าเอื้อยอีก ตัวโตตัวสูงมากค่ะ เพราะว่า สูง 185 185 เหรอลูก
180 กว่า
180 กว่า อนาคตน่าจะถึง 2 เมตรไหมลูก ไม่
น่าจะถึงนะ
น่าจะถึงนะ เพราะว่าน้องเพิ่ง 14 เอง ตัวสูงมาก อนาคตผมอยากเป็นนักฟุตบอล <laughs> ตามขาตามเข่ามีแต่ฮอยตะแป๋วพี่น้อง เพิ่น มื้อนี้พี่ดาวกับพี่เคสก็เลยเลี้ยงต้อนรับน้องเนาะค่ะ ด้วยหมูกระทะ
ไฟกระพริบ
<laughs> กินซุมื้อ <laughs> น้องเคสครับ
มันตกน้ำดูดู
สุกแล้ว
เขาก็เอาขึ้นมันสุกแล้ว
พี่เบนบอกว่าไม่เป็นไรสุกแล้ว <laughs> ค่ะ กะโดนเนาะค่ะ ทั่วจะได้เจอกันเนาะค่ะ กับน้อง อันนี้ก็บ่แม่นจะไปเห็นหน้ากันตั้งแต่ประมาณอยู่ ป.5 มั้งเนาะ ใช่ไหมลูก
ตอนไปซื้อเกิบ
ตอนนั้น ป.5
ประมาณ ป.5 เหรอลูก
ป.5 ชั้น ม
ป.6 ม.1 ม.3 ปี
3 ปีค่ะ ประมาณ3 ปีเกือบจะเข้าปีที่4แล้วเนาะค่ะบ่ได้พ้อหน้ากัน เพราะว่าโควิดเองก็ เป็นเหตุ
ต้องสืบได้
<laughs> บ่ได้พากันเดินทางลงกรุงเทพเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามกันค่ะมื้อนี้มีโอกาส ป้ารุณก็สิย้องลูกชายป้ารุณแล้วหล่อมาก <laughs> หนูเด้บัดนี้
บ่เรียนบัดนี้
<laughs> หนูก็สวยมากลูก
ไม่รู้สิตกกระป๋องแล้วบ่
หลานสาวป้ารุณก็สวยมากคือกัน
ไม่ใช่ถุงนึงมาแกะดิล่ะ
มันก็ได้กัน
เออเออเจ็บหอน
นี่แหละค่ะมื้อนี้มีแต่เด็กๆกินเนาะค่ะป้ารุณก็สิ รอเมี้ยน บัดใกล้สิแล้ว ค่ะ
พักคนนี้บ่
เพราะว่าน้องก็มีเวลาอยู่กับแม่นี่บ่หลายมื้อเนาะค่ะเพิ่นก็สิพากันเดินทางกลับเนาะค่ะ จะนอนอยู่กับแม่ประมาณสัก2-3 วันใช่ไหม
ใช่
นี่ไปเอาหมูเปิดหมูเอาหมูมาอีก
คนสุดท้ายจ้ะใหญ่ทั้งสองอิ่มก่อน ใหญ่ทั้งสองอิ่มก่อนพี่เว้นนี่สู้ตายว่าซั่น
ไม่เป็นตัวตาย
สู้กับหมูกระทะสู้ต่อไปลูกเอาให้เกลี้ยงเลย <laughs> เป็นหยังหนูเขียด แม่ค้าน้อย
เบิร์ดบ่
<laughs> เบิดบ่ซั่นพี่เขียดว่าเอาอีกไหม
เอ้ยดาวเฮ็ดบาวพักอันไข่อีกถุงหนึงเอาขึ้นเบิด
เออ
แล้วแบบเป็นพวกกินมันเนี่ย
เออนั่นแหละเซเว่นกินเบิดอยู่ดอก หมดใช่ไหมเซเว่นหมด
หมด <laughs> นี่แหละค่ะเอาไปเอามาเป็นใหญ่ดาวเหลือผู้น้อยๆหนึ่ง พี่เว้นเขาก็ ไปอาศัยอยู่กับพ่อเพิ่นเนาะค่ะพ่อเพิ่นเอาไปเลี้ยงค่ะ
ไปนี่
พ่อเอาไปเลี้ยงแต่ประมาณ ไปขึ้นป.1พุ่นมั้งค่ะไปขึ้นป.1ค่ะแต่ว่าเราก็บ่ได้ขาดการติดต่อกันเนาะค่ะก็ มีโอกาสก็ไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยๆค่ะ
กำลังขายของจ้ะ
<laughs> กำลังขายของจ้า
ขาย400
นึกว่ายังชุดเดียวนั่น
โอ้โอ้ เอามาเอาแต่ถุงเดียวลูกค้า
แล้วแม่ยาย
ถุงละเส้นอีหยัง
แล้วแม่ยายเอาไปกี่ชุดแล้วลูก
ไม่ได้จ่ายเงินหมดแล้ว
บ่แม่ยายจักสิเอาไปให้ไผใส่นะลูก
อันนี้คืออะไรรูปอันนี้
โอ้
มันมีแต่เสื้อผ้าตัวเล็กๆลูกหลานก็มีแต่คนตัวโตๆ
อ้อมแอมเนี่ย
แอมอะไรกันตัวหน่อยอยู่ด้วยล่ะ
แอมได้หลายตัวแล้ว
แอมได้หลายตัวแล้ว
หนูอยู่บ้านไหน
เอา มันหนูบ่ทันได้อยู่ <laughs> ค่ะเพิ่นกำลังพากันหาเสื้อผ้ามาขายเนาะค่ะ
ไป
เออเอาไปขายหมดเลยลูก เพราะว่าเอาเหลือไว้แม่ก็ไม่ใส่นะชุดนอนแบบนั้นน่ะ เพราะว่า
ไปให้ตัวละร้อย
เพิ่นเป็นชุดกระโปรงนะคะป้ารุณบ่ค่อยมัก
ไปตัวละลอยมานะ
ป้ารุณบ่มักใส่ชุดกระโปรง
ขายให้กันเอง
เอา เอาไว้สักคนก็ได้
นะ เอาซุ่มแจกให้ก่อน
โอเคก็ได้ก็ได้ สามจังหวะ รวมมาแต่ว่าเซ็นไว้ก่อน
เส้นเบิดปี <laughs> สายาหนูเขียดเส้น
ขายเงินเส้นได้ปะนี่ กินน้ำกับนุ่นกับเส้น
เบิดปีโอ้บ่แม่นเส้นกับมาเส้นร้านนี้
ใจอะไปใจรันทุน
จ่ายย่ำมีเงินเราไปซื้อร้านพุ่น
ไม่สิซื้อเจ้าบาท
จังหวะ
ฮะ
อันนี้ขายตะเกาเท่าไหร่
ขายแต่เช้า แต่เจ้าบาท
อะไรราคากันเอง10 บาท
โว้ย ต้นทุนกับอะไร
ร้อยหนึ่งก็ได้สามตัว300
เออค่ะเพิ่นกำลังพากันฝึกฝนหาแนวมาขามาขายเนาะ
อันนี้ อันนี้ทุนประมาณ50 โอ้ร้อย
โอ
ห้าสิบ
ค่ะ
เค 50เนาะ
ร้อยห้า
ได้กำไรเล็กๆน้อยๆก็เฮ็ดไปลองเบิ่งล่ะค่ะ
หนูเสียวเจ้าบาท 150
เพื่อแบบว่า
หนูเสียวแค่ทุน
เป็นแนวทางเพื่อหลายปีไปเราหา
ยังบ่ได้ทุนประมาณ 150 เอาซ้ำกันนะ
อย่างอื่นหรือว่าหลายๆแบบหลายๆอย่างเนาะค่ะมาขายจั่งซี้ค่ะ
เอาเบิดนี้ 600 อันนี้ทุนประมาณ 150ไง
เออก็ได้
เอาแค่ทุนเอาแค่ทุนบ่เอากำไร
ก็ได้
เออ600โอนมา
<laughs> เซ็นไว้โอนมาว่าซั้นค่ะ
ได้
<laughs>
แล้วมันก็ทำในไรขายอยู่เอาอะไรนี่ละ
เออเออ
หนูจะพากันไล่อยู่ไสลูก
มืออื่นคุณละ
มันเศร้าพุ่นละ
แล้วตื่นแต่เช้าลูก
เลิกแล้ว
ตื่นแต่เช้าลูก หัดมาทำแต่เช้า
ตื่นแต่เช้า ตื่นดูตื่นแต่เช้า
เนี่ยแหละค่ะ พี่เว้น พี่เว้น ยืนขึ้นให้แม่หน่อยลูก ใกล้ๆพี่ดาวหน่อย
ไหน เซเว่นโลกขึ้นมา
ไม่เป็นหัวหมู
เนี่ยแหละค่ะ
ไม่เป็นหัวหมู
ใหญ่กับน้อง
ได้หนูเขต หนูเขตอย่ามาเฮา
นุ่งมานุ่งสูงแล้วนุ่งเสียอยู่
เออมาอย่ามาเฮา
มึง
เนี่ยจ้ะใหญ่กับน้อง
ไผสูงไผเตี้ยกว่ากันมานี่
ขนาดเดียวกับหมู
หนูเตี้ยกว่าหมู่บ่
ใหญ่ดาวเตี้ยเตี้ยก็มู
เรากลายเป็นว่าหนูเตี้ยกว่าหมู่
แม่น
หนูเขตก็สูงท่วมล่ะ
ไม่ใช่เป็นสูงหู
เซเว่นก็ยังว่าสูงกว่าอีก
นี่แหละค่ะ ลูกชายป้ารุณหล่อมาก ลูกสาวก็สวย หลานสาวก็สวยใส
เยี่ยม
หมดแล้ว
เยี่ยม
ไหนเยี่ยมยังไงลูก เอาดีๆหน่อย เดี๋ยวแม่เอาขึ้นหน้าจอเร็ว
เอาไม่ค่ะนะ
หมดค่ะ
อะไร
สวยค่ะ แล้วทำไมหนูย่อออกงั้นล่ะลูก
เงี้ยวเงี้ยวเข้ามาที่ละ
จุก
เอาไหม
เนี่ยแหละค่ะ สวยมากหล่อมากจ้า
พอแล้ว เอาเซเว่นมาสิมาอีกก้อนเอาขึ้นแม่
นี่แหละค่ะมื้อนี้เนาะ
เบิร์ดลำบากในถ้วยฮะ มันบ่ทันเบิดเด้
อ่ะเอาในถ้วยด้วยเหรอ
ฮะ
ในถ้วยด้วยเหรอ
เซเว่นว่าบ่ปรึกษาเลยว่าซั่น
ในถ้วย เอาให้มันเบิด
เอาขึ้นอย่างเดียว
นี่แหละค่ะ
เอาขึ้นอย่างเดียว
เพราะว่าโดนๆเนาะค่ะจะมาพบพ้อกัน
เอาส่วนตรงน้องเพชร
ปีนี้ค่ะ ถือว่าเป็นปีที่แบบว่า
เอาส่วนแม่ลูก
เยี่ยมมากๆเนาะค่ะ เพราะว่าลูกๆทั้งสองของป้ารุณเองก็มาอยู่ร่วมกันเนาะค่ะ มาอยู่มาพบพ้อกันค่ะ ถึงว่าเซเว่น
คนจะหมดแล้วแหละเซเว่น สู้
สิมาบ่โดนเนาะค่ะ แต่ว่าเราก็ยังได้มาพ้อกันเนาะค่ะ
ตายแล้ววันนี้
สู้
ยังได้มาเห็นกันมาหากันเนาะค่ะ
ก็ไม่ได้กินเนื้อย่างวะ
เอาแบบว่า2-3 วันที่อยู่เอาแบบน้ำหนักขึ้นไปเลย
พี่ดาวเองก็แต่ว่าน้องก็ว่า
ไม่ขึ้นหรอก
มีแผนว่าถ้าจบม.3 ปึ๊บอยากจะ
ต่อไปก็ลด
ลงไปรถ
กลับ บ้านมาอยู่กับแม่จั่งซี้เนาะค่ะ
กลับมาอยู่บ้านก่อนเซเว่นกลับมาอยู่บ้านเลย
คืออะไร
ยังแก้สูตรไม่หมดเลย
ฮะ
ยังแก้สูตรไม่หมดเลย
ยังแก้สูตรไม่หมดเลย <laughs> ติดไปกี่ตัวลูก
ติดแปดเหลือสอง
ติด8เหลือ2
แก้กันเดียว
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด
นี่เลยค่ะ ติด8 เหลือ 2
น้องเคน้ำซุปเบิร์ดหรอบอกเหรอ เอาน้ำซุปมาดีกว่านะมันนี้มันใคร
มันนัว
นี่แหละค่ะ
มันนัวเหลือเกินไป
พากันอัน เอียงก็
ย่างย่างให้เซเว่นกิน
อยากให้เซเว่นกินว่าซั่นค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะก็ภาพบรรยากาศ ลูกๆหลานๆของป้ารุณเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้าจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้ารุณแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
อย่าซูนอย่าซูน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เว้นครับ
สวัสดีครับผม